ระวังตัวไว้ด้วย เพราะหมอนั่นเป็นคนที่ไม่ยอมเปิดเผยความในใจเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ก็ไม่ใช่คนที่แย่ขนาดนั้นหรอก ไม่ว่าใครก็มีตัวตนของตัวเองที่อยากจะรักษาเอาไว้ทั้งนั้น ก็เลยมีด้านที่ต้องปิดบังกันบ้าง แบบนั้น มันไม่ดูโดดเดี่ยวเกินไปหรอ ไคลัสก็มีด้านแบบนั้นเหรอคะ ด้านที่ยังบอกฉันไม่ได้ สิ่งที่ฉันอยากรักษาเอาไว้น่ะ คือตำแหน่งคู่เต้นรำคนแรกของเธอในงานนี้ คะ ไม่นึกเลยว่า คุณจะอยากทำอะไรแบบนี้ด้วย การเต้นรำไม่ใช่งานอดิเรกของฉัน แต่ว่าถ้าหากไม่มีแผนการนั้นวันนี้พวกเราก็คงได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้ว ในนิยายรักที่ฉันอ่านมาจนถึงตอนนี้ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ก่อให้เกิดความรักได้ดีกว่าที่ไหนๆเลยละ ค่ะ ก็ใช่แหละ จะหงอยก็ไม่แปลก เพราะคนที่เป็นคู่หมั้นกัน กลับมีแผนที่จะสร้างเรื่องชู้สาวกับผู้ชายคนอื่นในที่แบบนี้ ฉันก็เลยไม่อยากทิ้งโอกาสนี้ไป คะ เทศกาลเก็บเกี่ยวเริ่มต้นขึ้นนับจากนี้ไป พอผ่านคืนนี้ไปแล้ว เธอจะไปชมเทศกาลด้วยกันกับฉันไหม เพราะฉันดูไม่ค่อยเอาใจใส่เธอสักเท่าไหร่ หรือว่าเขายังสนใจเรื่องในตอนนั้นอยู่ ได้ค่ะ พรุ่งนี้ฉันไปแน่นอน ไปเดทนะค่ะ อะไรกันเนี่ย บรรยากาศหวานแหววนี่ น่าอิจฉาชะมัดเลย จะว่าไปแล้ว วาเลรี มาเต้นรำกับฉันด้วยได้ไหม เป็นผู้หญิงเจ้าเล่ห์อย่างที่ข่าวลือว่าเลย องค์รัชทายาทกับท่านดายุทเวนโล มีความสนใจในเลดี้ขนาดนั้นเป็นครั้งแรกเลยไม่ใช่หรอ ดูการเต้นรำสิ ตอนที่มางานเลี้ยงกับเซเลเนีย ครั้งก่อนไม่เห็นมีบรรยากาศหวานแหววขนาดนี้เลยนี่นา ข่าวลือเชิงชู้สาวของท่านดายุกกับเซเลเนียไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่หรอคะ จริงเหรอ หวานแหววอะไรล่ะ ถ้าเป็นคนที่เคยออกไปปราบปีศาจกับหมอนั่นแม้จะแค่ครั้งเดียว แต่ก็คงจะไม่มีทางเชื่อท่าทางแบบนั้นแน่ ไอ้คนสองหน้า ไม่ใช่โรคย้ำคิดย้ำทำหรอกเหรอ ครั้งก่อนก็ได้ยินว่า คนสองหน้าอาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนสองหน้าก็ได้นะ คงจะจำตัวตนอื่นของตัวเองไม่ได้สินะครับ ตัวตนที่ไม่กล้าพูดต่อหน้าท่านดายุกเวโลสักคำน่ะ ไอเด็กตัวกระเปียกนี่อยากตายหรือไง ถ้าตายก็แย่เลยสิ เพราะลอร์ดคนนั้นกับฉันโมเรวาเธอ มีเรื่องต้องคุยกัน อย่าหยุดนะ ไอเด็กน้อย พวกนั้น นี่ไม่ใช่เวลามา โมโหพวกเด็กๆนะ ดูนั่นสิ เซเรเนียฮอวินกำลังเดินมานู่นแล้ว แถมยัง เดินด้วยท่าทางแปลกๆ แกว่งแขนกับขาพร้อมกันอีก อืม ฉันเข้าใจแผนการของเอ็ดวินแล้ว ฉันไม่มั่นใจเรื่องการแสดงคงต้องเตรียมบทกันสักหน่อย มีความตั้งใจแน่วแน่จริงๆ ไคลัสลองซ้อมด้วยกัน เผื่อไว้ก่อนดีไหมคะ ได้สิ นอกจากการทำอาหารแล้วก็ยังมีสิ่งที่เจียทำไม่ได้อยู่อีกสินะ ถึงจะบอกว่าไม่มั่นใจ แต่ก็เป็นคนที่รับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้อย่างใจเย็นและยอดเยี่ยม แค่ฉันตั้งสมาธิให้ดีก็น่าจะพอแล้วละมั้ง ฉันคิดแบบนั้น อย่างไม่ได้ใส่ใจมากนัก ใครลัด เสียงเป็นอะไรไปน่ะ ทำไมเราถึงไม่ห้ามตอนที่สองคนนั้นซ้อมด้วยกันนะ หม่อมฉันไม่เห็นเพคะ เพราะหม่อมฉันเชื่อว่าเซเรเนียจะทำได้ดี ทิ้งฉันแล้วไปเต้นรำกับผู้หญิงคนอื่นได้ยังไงกันคะ แต่แต่การพูดจาแปลกๆแบบนั้นอาจจะทำให้คิดว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้มั้ง ใช่ใช่ไหมเพคะ สวมหมวกใบใหญ่ ปิดบังใบหน้าไว้ด้วย ฉันเต้นรำกับคู่หมั้นของฉันไม่ได้หรอ ทำไมล่ะ สงสัย อย่างแรง ท่าทางประหลาดนั่นมันอะไรกันน่ะ ก็บอกไปแล้วว่าไม่ต้องเล่นใหญ่อะไรขนาดนั้น เฮคุณนี่จริงๆเลย เสียใจจนแทบจะทนไม่ไหวแล้วค่ะ ท่าทางของคนโมโหเหรอนั่นได้รับแรงบันดาลใจมาจากการแสดงเล่นใหญ่ของไคลตีไง นี่มันนักแสดงแถวหน้าของวงการชัดๆเลย ปกติเวลาแบบนี้เขาจะทุบหน้าอกกันไม่ใช่เหรอ อะไรกัน เพราะบรรยากาศเหรอ สองคนนั้นดูแปลกๆนะ เธอว่าไหม โดยเฉพาะเซเรเนียน่ะ เพราะเป็นชาวต่างชาติเลยพูดภาษาเราไม่คล่องเหรอ ปกติท่านดายุกเวนโลออกท่าออกทางเยอะขนาดนี้เลยหรือไง ไม่นะ เมื่อก่อนตอนที่เผชิญหน้ากับเลดี้คนหนึ่ง ไม่ได้การแล้ว ต้องทำให้ทุกคนหันมาสนใจพวกเราแล้วละ เพคะ ขอเสียมารยาทนะ ทำอะไรเพคะ ไม่ว่าจะต้องทำยังไง พวกเราก็มาดึงความสนใจของทุกคนกันเถอะ อะไรน่ะ พอเรื่องข่าวลืองั้นเหรอ ขอโทษก่อนแล้วกัน คือ ฉันได้ยินข่าวลือว่านายชอบฉัน ขอสรุปเลยแล้วกัน พับความรู้สึกนั่นไปซะเถอะ ฉันเข้าใจนะว่าเด็กอย่างนายอาจจะรู้สึกว่าผู้หญิงที่โตกว่าอย่างฉันมีเสน่ห์ แต่ฉันมองว่านายเป็นแค่เด็กเท่านั้นแหละ ไม่ใช่อย่างนั้น นายจะบอกว่าหลังจากโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ความต่างของอายุแค่สี่ปีก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ใช่ไหมล่ะ แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจหรอกนะ เพราะจากนี้ไปฉันไม่มีเวลาจะมาคบหากับผู้ชายแล้ว เมื่อได้พบกับอาจารย์ที่แท้จริง ฉันก็รู้สึกได้ถึงเสน่ห์ของศิลปะการต่อสู้ กับท่านดายุกเวนโลและเลดี้โบลาเชคที่ฉันเคยไปหาเรื่อง ตอนนี้ฉันก็ขอให้ยกโทษให้แล้ว จะไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง นั่นเป็นข่าวที่ดีมากเลยครับ แต่สิ่งที่ผมจะพูด ฉันรู้สักวันหนึ่งฉันก็อาจจะต้องแต่งงาน เป้าหมายของฉันคือการดูแลกลุ่มอัศวิน และเป็นผู้นำตระกูลคนต่อไป เพราะแบบนั้นนายยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลย ผู้ชายที่จะเป็นสามีของฉันต้องเป็นเจ้าบ้านของตระกูลวาเธอร์ ดังนั้นจะเป็นผู้นำของตระกูลอื่นไม่ได้น่ะสิ ฉันจะเลือกคนที่สามารถช่วยเหลือภรรยาได้และทุ่มเทให้ตระกูลวาเธอร์เท่านั้น อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ช่างน่าเสียดายจังเลยนะครับ ผู้หญิงใจร้าย ขอโทษจริงๆนะ ฉันจะเป็นพี่สาวที่น่าเชื่อถือให้แทนแล้วกัน ไม่ต้องหรอกครับ ผมมีพี่สาวสองคนแล้ว ฝากตัวด้วยนะ แล้วก็ฉันมีอีกเหตุผลที่เรียกนายมา เลดี้โบลาเช็คมีอะไร ฝากมาบอกน่ะ